รำแยงไข่มดแดงจัด อง ปริยามหาบริกิติมศักดิ์พรเทพภูมิใจเสนอ คนแรกนะฮะที่นำทีมฝ่ายชายออกมานะครับ พระเอกคอนเสิร์ตเบิร์ดคมคายรูปพ่อขุนนะครับ คนที่สองครับไอ้ดำเสียงเด็ดครับพระเอกเพชรน้ำหนึ่ง คนที่สาม นะฮะหลานชายคนแรกครับน้องแบงค์นพพลหลานชายพรเทพพรทวีครับ และพร้อมด้วยพระเอกวัยใสครับน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติ และพร้อมด้วย น้องฟุก เหินฟ้าครับ ฝ่ายหญิงนะครับ นายเอกน้ำเพชรพรทวีครับน้องกำไรพรทวีครับน้องโบช้า น้องแต้วพรทวีครับ และน้องแอนพรทวีฮะ เอานี่เอาดิเจอแล้วเจอรังมดแดงเลยแย่เขาแย่เขา เอาฝ่ายหญิงก็เป็นคนรับ เก็บใส่ตะกร้า โอ้ยมันโอ้ยพลาดพลาดมดแดงกัด เอาโอ้โบผู้ชายปัดให้ผู้หญิงหน่อยสิเอาผู้หญิงปัดให้ผู้ชายหน่อย ฝ่ายหญิงบอกยังไม่พอ ลาบก็ยังไม่พอเลยอ่อมก็ยังไม่พอ ไปผ้าก็ยังไม่พอขออีกหน่อยนะ ฝ่ายชายก็ไม่พูด ฝ่ายชายก็ไปเอามาอีกฝ่ายหญิงก็รับไว้ เอาดิ้งเข้าไปดิ้งเข้าไป ชาชา รู้ความเคลื่อนไหวทีมงานของพรเทพพรทวีนะฮะ หรือว่าศิลปินนะครับ โอ้มดแดงกัดแล้วฝ่ายชายปัดฝ่ายหญิงช่วยปัดหน่อยสิ อ่ะน้องกำไรช่วยปัดหน่อยเร็ว ทีมงานของพระเอกปริยามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์พรเทพพรทวี ลิเกลูกชายครับ ทีมงานวัยรุ่นยุคปรับปรุงใหม่นะฮะ นฤพลพรทวีครับ ไปที่เพจบ้านพรทวีมีลิเกเรื่องเก่าเรื่องใหม่ให้ชมนะครับ ชะ เชิดเชิด จ๋าจ้า เวทียิ่งใหญ่อลังการเสียงสีแสงสวยหรูโออาครับ อาจารย์วันชัยร้อยเอ็ดซาว ทีมงานเครื่องมอนวงใหญ่ครับ ฝากไปด้วยครับสายชนบัญชาบเรงรับรอง ชะชะชะ หลากหลายลีลาหลากหลายคำร้องหลากหลายเรื่องราวครับเราจะหยิบยื่นสู่สายตาบรรดาท่านผู้ชม ที่จะขาดไม่ได้กราบคุณกราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อคณะกรรมการครับพร้อมด้วยแม่ครัวเลี้ยงดูเอ้ากัดอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว เอา ชะชะชะ ดาและน้ำฝ่ายหญิงรับได้ผิวขาวราสาพ่อเทพเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเบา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  เบา เดี๋ยวไข่จะออก เอาเอาอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลางภาคอีสานนะครับภาคใต้ เราก็เป็นพี่น้องกันรักสามัคคีกันไว้ ชาตินาองค์พระมหากษัตริย์ครับเรายืนหยัดอยู่ได้ประเทศเราก็เจริญดูชุดนี้ไว้นะฮะ ความรักสามัคคีแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ ความอ่อนช้อยชุดนี้มอบเป็นศิลปินฝ่ายหญิงนะฮะ ส่วนฝ่ายชายครับความแข็งแรงนะฮะ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแยงไข่มดแดงจะเอาไปลาบไปผ้าไปยำอ่ะโยกเขาลูกโยกเขา อ่ะฝ่ายชายโยกเขาลูก อ่ะน้องเบิร์ดน้องไนท์นะเพชรน้ำหนึ่งลูก น้องแบงค์ลูกน้องฟุกโยกเขา เฮ้ เฮ้ ฝ่ายหญิงก็จะยอมนะจ๊ะ น้ำเพชรครับ น้องโบฮะ น้องแอนนะน้องแต้วอย่ายอมลูก น้ำเพชรด้วยเอ้า เออ ชะชะชะ
ชาชา
เมื่อได้ครบแล้วก็พากันเกี่ยวแขนกลับบ้าน เอาไข่มดแดงไปยำไปผ้า อ่ารับรางวัลจากอาจารย์บรรชัยด้วย กราบขอบคุณเสียงตบมือครับ
ขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณสะกระโจมค้าไม้นะฮะ ครบเครื่องเรื่องก่อสร้าง มอบรางวัลให้กับศิลปินแหย่ไข่มดแดงทั้งสิบท่านเลยแล้วมอบรางวัลให้กับนักดนตรีไทยด้วยอีกเก้าท่านแล้วก็มอบรางวัลให้แขกน้องเพียวๆอีก